สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการ ว่าปลั๊ก กล่อง ซูซูกิสเมธ หรือว่าปลั๊กกล่องเบส125ครับมันจะเป็นแบบเดียวกันครับ จะสีเดียวกันแล้วก็ ตำแหน่งจะอยู่ที่เดียวกันเลยครับ สามารถที่จะใส่กันได้ครับปลั๊กใช้แทนกันได้แต่ว่าอาจจะสตาร์ทไม่ติดครับติดหรือว่าอาจติดครับแต่ว่าบิดไม่ได้ครับขี่ไม่ได้ครับ ไม่ปกติครับเพราะว่า แถบแม่เหล็ก แล้วก็กล่องไฟนะครับ มันจะไม่เท่ากันครับแต่ละรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเบส100 110เบส125สแมช และรุ่นอื่นๆครับผม สีอาจจะเหมือนกันครับปลั๊กอาจจะเหมือนกันแต่ว่า สามารถที่จะเสียบใส่กันได้แต่สตาร์ทอาจจะติดแต่ว่าขี่ไม่ได้ครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่า อยากแปลงกล่องไฟ กล่องนี้ไปใส่กล่องนี้ไปใส่รุ่นนี้ได้ไหมก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาถามได้ครับผม หรือว่าจะทางทักมาทางแชท Facebook โดยตรงครับสมชัยเลสซิ่งครับ พร้อมที่จะให้คำแนะนำและก็ สอนวิธีการทำครับผม ทำยังไงจะขี่ได้ปกติครับ มาเริ่มกันที่สีสายไฟครับ สายบนครับสายบนน้ำเงินแถบเหลืองครับเป็นสีที่ สายไปพันเซอร์คอยครับ สายล่างครับ สายล่างก็คือ เขียวแถบขาวครับไปพันเซอร์คอยเหมือนกันครับสองเส้นนี้ แล้วก็ กลางบนครับกลางบนจะเป็น สายกาวครับสายกาวหรือว่าสายดินครับสามารถที่จะต่อ เข้ากับสายสีเดียวกันนะครับ ที่เป็นสายดินวิ่งไปทั่วคันนะครับได้ครับ ไม่มีปัญหาครับใส่ได้เลยแล้วก็ ขวาบนครับขวาบนคือสายนี้ครับ ขาวน้ำเงินครับขาวแถบน้ำเงินจะเป็นสายที่ไปคอยหัวเทียนครับ สายจะไปคอยหัวเทียนครับผม แล้วก็อีกสายนะครับสายส้มครับสายส้มนี่จะ เป็นสายไฟ จากแบตเตอรี่ครับ หรือว่าจากแผ่นชาร์จครับวิ่งมาเข้ากล่องครับเป็นสายไฟที่เข้ากล่องครับ สีส้มครับผมซูซูกิ ก็ย้ำอีกทีครั้งหนึ่งครับผมว่าสาย ปลั๊กไฟแล้วก็สีสายไฟครับมันรุ่นเนี้ย ซูซูกิสแมชนะครับมันจะตรงกับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยครับกับ ซูซูกิเบส125ครับ125คาบูครับ แต่ว่าสวมใส่กันได้กล่องไม่พังไม่ไหม้ครับแต่ว่า อาจจะบิดไม่ได้ขี่ไม่ได้ครับผมเพราะว่าแถบแม่เหล็กไม่เหมือนกันครับ แถบแม่เหล็กยาวสั้นไม่เท่ากันครับ เพราะว่ากล่องแต่ละใบมันจะอ่านค่าแถบแม่เหล็กไม่เท่ากันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ FC ที่เข้ามารับชมครับ ใครมีปัญหาข้องใจอยากถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ หรือจะ ทักมาทางแชท Facebook โดยตรงก็ได้ครับ สมชัยเลสซิ่งครับ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ผมก็จะทยอยตอบทยอยอ่านให้แล้วก็ตอบ แทบทุกคนครับผมให้ทุกคนเลยครับ ใครที่รับชมนี้แล้ว คลิปนี้แล้วก็ เห็นว่ามีประโยชน์ ถูกใจให้ความรู้ดีก็ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นการ ให้กำลังใจทางช่องด้วยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ และก็ขอบคุณที่ ไม่กดข้ามโฆษณาครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม จาก ช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ